อยากเริ่มต้น หาเงินออนไลน์จะเริ่มต้นยังไงดีสำหรับมือใหม่ประสบการณ์ เปลี่ยนไอเดียดีๆ มาเป็น ธุรกิจออนไลน์ที่สร้างเงินในต่างแดนนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะคนที่นะคะเป็นสายฝอมือใหม่นะคะแล้วมาเริ่มต้นนะคะใช้ชีวิตในต่างแดนอยากจะหารายได้อยากทำธุรกิจออนไลน์ที่มันสามารถสร้างรายได้ที่บ้านได้หรือว่าที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะคะโฟจะมาแชร์ประสบการณ์จริงแล้วก็สิ่งที่ตัวเองทำมาจริงๆแล้วก็ได้ผลจริงๆมาเล่าแชร์แบ่งปันกับทุกคนเดี๋ยวไปฟังในคลิปนี้ค่ะ
วิธีเริ่มต้น ทำธุรกิจออนไลน์ขายความรู้ สิ่งที่โฟทำที่จะมาแชร์ในวันนี้ก็คือว่าสิ่งแรกที่ทำคือ ให้เรามานั่งนะคะ เขียน เขียนออกมาว่าคือตัวเราเนี่ยคือมีความรู้ มีประสบการณ์อะไรบ้าง เรามีความเก่งทางด้านไหนมีความชอบทางด้านไหนสิ่งรอบตัวเราหรือเรากำลังทำอาชีพอะไรนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเขียนออกมานะคะเขียนออกมาว่าเราทำอาชีพอะไร ความชอบความถนัดของเราคืออะไร แล้วหลังจากนั้น ให้เรามานั่งตั้งคำถามนะคะว่า ความรู้และประสบการณ์ชีวิตของเราเนี่ย มันสามารถที่จะ ไปแก้ปัญหา อะไรให้กับใครได้บ้าง หรือประสบการณ์ชีวิต อุปสรรคในชีวิตปัญหาชีวิตที่ผ่านมาในชีวิตเราอะเราเจอปัญหาอะไรมาบ้างแล้วเราแก้ปัญหายังไง แล้วมองดูสิคะว่าลองคิดดูสิว่า ปัญหาของเราเนี่ยมันมีใครที่แบบมีปัญหาเหมือนเราไหม แล้วความรู้นะคะทางออกที่เราเคยใช้แก้ปัญหาที่ผ่านมาที่มันทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านอุปสรรคผ่านอุปหา ผ่านปัญหานั้นมาได้นะมันสามารถที่จะนำไปแก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้หรือเปล่ามันมีประโยชน์กับคนอื่นไหม ง่ายๆเลยนะคะว่าการที่เราจะแบบว่าคือคือคือเริ่มทำออนไลน์แล้วก็แบบ ทำธุรกิจในเรื่องของการขายความรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นการทำเพจการทำคลิปวิดีโอการทำคอร์สออนไลน์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย ให้เราตั้งคำถามง่ายๆเลยว่า ทำไมคนต้อง มาดูคลิปเรา ทำไมคน ถึงต้องติดตามเพจเราเขาติดตามเพจเราแล้วเขาได้อะไรปัญหาความรู้ของเรามันสามารถแก้ปัญหาให้กับเขาได้ยังไงนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะทำให้เราคือเริ่มต้นได้นะคะโฟสรุปให้นะคะในในคลิปแรกใน อี พี แรกเนี่ยก็คือว่าก่อนที่เราจะเริ่มนะคะไปเริ่มทำเพจไปเริ่ม คิดถึงธุรกิจออนไลน์ขายความรู้นะคะสิ่งเหล่านี้ให้เรามานั่งรวบรวมก่อนเรามาแบบ construct นะคะว่า ตัวเราเนี่ย ในตัวเราเนี่ยเรามีความรู้อะไรประสบการณ์ในชีวิตของเรามีอะไรบ้างความผิดพลาดในอดีตอุปสรรคปัญหาชีวิตต่างๆที่ผ่านมาเราเคยเจอเคยผ่านมรสุมชีวิตอะไรมาบ้างแล้วเราแก้ปัญหายังไงนะคะให้เรามาแยกนะคะแยกความรู้ประสบการณ์ในชีวิตของเราว่าเราเชี่ยวชาญเรื่องไหนนะคะ มีอะไรบ้างนะคะงานของเราเราทำงานเกี่ยวกับอะไรแล้วงานนี้เนี่ยนะคะมันมันมีคนที่แบบว่าเออแบบอยากจะทำเหมือนเราไหมอะไรแบบนี้ให้เราแยกออกมาก็เดี๋ยวโฟมีตัวอย่างนะคะวิธีการ วางโครงสร้าง ความรู้แล้วก็การจัดระเบียบความรู้แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของโฟมาให้ทุกคนดูในคลิปนี้นะคะ ตามตัวอย่างเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะแล้วโฟก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะพอที่จะเป็นไอเดียให้กับคนที่แบบอยากจะเริ่มต้นแต่ยังยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะคะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใน อี พี ต่อๆไปนะคะโฟจะมาลงรายละเอียดให้เนาะ
เอาละค่ะทุกคนโฟหวังว่านะคะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆนะคะสาวๆสายฝอเนี่ยนะคะมีแรงบันดาลใจแล้วก็มีไอเดียนะคะแล้วก็ให้มั่นใจว่าคือ ธุรกิจความรู้นะคะสู่การ ทำเงินบนโลกออนไลน์นั้นมันสามารถทำได้จริงมันมีช่องทางที่หลากหลายแต่ว่าสิ่งสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราจะลงมือทำอย่างจริงจังไหมนะคะแล้วก็การไม่ดูถูกศักยภาพและความรู้ของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะที่จะทำให้เราเริ่มต้นได้เราไม่จำเป็นต้องมุ่งหวังนะคะการสร้างเงินหลัก หลักร้อยหลักล้านนะคะหลักร้อยล้านเพียงแต่ว่าการเริ่มต้นให้ได้นะคะแล้วก็ใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้ที่เรามีอยู่จริงๆนั่นแหละค่ะออกมาแบ่งปันเพียงเท่านั้นน่ะนะคะผลลัพธ์เรื่องของการเงินมันก็จะตามมาสิ่งสำคัญที่สุดคือการลงมือทำนะคะโฟขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ